เดี๋ยวผมจะพามาดูร้านข้าวแกงราคาถูกนะฮะ ชื่อร้านนี้นะฮะ ปลาดุกจานจ้า ข้าวราดปลาดุกจานหนึ่ง ให้ทายว่าข้าวแกงจานละเท่าไหร่ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ จานเท่าไหร่ครับ
นิ่มมาก
อ่าฮะ จานที่เห็นเนี่ยฮะ ยี่สิบห้าบาท อ่า ผมให้ไปแบงค์ห้าสิบ ข้าวแกงร้านนี้ถูกครับ ถูกจริง ไม่ได้โม้ด้วยนะฮะ กับตังค์ที่ทอน เชิญนะฮะ ยังมีร้านอาหารถูกๆ อร่อยๆ มาที่นี่ข้าวแกงมหาชัย